สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2559 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้มองกรอบใกล้ๆเดิมนะคะ ยังอยู่ที่ 1460 1485 นะคะ จะสังเกตว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เราก็ยังให้กรอบ ขยับบวกลบไปไหนไม่ค่อยได้ไกลนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ ตอนนี้ที่น่าจับตาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของแรงขายของนักลงทุนต่างชาตินะคะ เห็นมีแรงขายแบบมีนัยยะมาติดต่อกัน 3 วันแล้วนะคะ ก็รอบนี้รอบของปีนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทย ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยถูกผลักดันจากฟันฟลอของต่างชาติเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความไม่แน่นอนของภาพเศรษฐกิจโลกนะคะ เรื่องของประเด็นต่างๆที่ยังมีความไม่ชัดเจนเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ confirm ภาพกันนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย ถ้าเริ่มเห็นแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็อาจจะต้องจับตากันใกล้ชิดมากขึ้นนะคะ เมื่อวานขายออกมาอีก 2,366 ล้านบาทนะคะ ก็สอดคล้องกับภาพของ fund flow นะคะ ในภูมิภาคที่มีการไหลออกไปจากตลาดเกิดใหม่ในระยะนี้นะคะ เมื่อวานนี้เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะคะของสหรัฐนะคะ ก็ถือว่ามีหลายตัวนะคะประกาศออกมาบางตัวดีกว่าคาดบางตัวแย่กว่าคาดนะคะ อย่างตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเดือนกันยายนออกมาเพิ่มขึ้นที่ 0.1% นะคะ น้อยกว่าที่คาดการณ์ที่ 0.2% นะคะ ก็คงไปจับตาดูในเรื่องของโอกาสการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ทั้งนี้เนี่ยยังมองว่า consensus ส่วนใหญ่ยังให้ขึ้นอยู่ที่เดือนธันวาคมกว่า 62.6% นะคะณตอนนี้นะคะพรุ่งนี้เช้าของเราก็คือคืนวันนี้ของสหรัฐนะคะ ก็จะมีการดีเบตครั้งสุดท้ายนะคะของผู้เข้าชิงตำแหน่งเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ ถ้าคะแนนนำยังอยู่ที่นางฮิลลารีคลินตันนะคะ เหมือนช่วง 2 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าจะมีเป็นบวกในระยะสั้นต่อตลาดหุ้นได้นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่า SET Index เนี่ยน่าจะ ตอบรับ ข่าวดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูรุนแรงมากนักนะคะ upside น่าจะยังคงค่อนข้างจำกัดนะคะ ด้วย valuation ของตลาดที่ไม่ได้ดูถูกมากนัก ในขณะที่ต่างชาติยังอยู่ข้างขายสุทธิต่อเนื่องอย่างมีนัยยะมาช่วงหลังที่ผ่านมานะคะ earning ของกลุ่มแบงค์นะคะ ก็บางส่วนออกมาเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของแบงค์ใหญ่เนี่ยบางตัวก็ถือว่าออกมา น่าผิดหวังในเรื่องของ NPL นะคะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ก็รอลุ้นอีกตัวหนึ่งที่เป็นแบงก์ใหญ่ก็คือตัว BBL ยังไม่ได้ประกาศนะคะ ตัวนี้ถ้าออกมาแย่คือก็อาจจะทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่กดดันภาพโดยรวมของตลาดได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในช่วงนี้เทรดในกรอบไปก่อนนะคะ ยังไม่หลุด 1440 ยังเก็งกำไรได้นะคะ แต่เน้นแบบขึ้นขายลงซื้อขึ้นไปก็ทยอยขาย ส่วนจะซื้อลงทุนรอก่อนนะคะ ก็ ยังรอซื้อในช่วงของการย่อตัวของตลาดแรงๆได้นะคะหุ้น short sell นะคะ เมื่อวานนี้ตัดขาดทุนตัว BEC ออกไปนะคะ ก็ดีดตัวสวนตลาด ขึ้นมานะคะ มองในเรื่องของภาพโดยรวมแล้วเนี่ยจริงๆก็ถือว่าค่อนข้างจะผิดไปจากที่เราคาดเยอะนะคะ ในส่วนของกลุ่ม media เนี่ยดีดตัว ขึ้นไปค่อนข้างที่จะแรงนะคะ ในขณะที่มองเรื่องของผลกระทบเนี่ยน่าจะมีมากกว่า sector อื่นๆในช่วงสั้นนะคะ แต่ก็ ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดนะคะเพราะฉะนั้นก็ตัดขาดทุนออกไปก่อนนะคะ ในส่วนของ short sell นะคะวันนี้เรา short เพิ่ม ตั้ง short ได้ภาพตัว short LPN กับ AOT เข้ามาเมื่อบ่ายวันนี้นะคะส่วนหุ้นพื้นฐานดีที่รอรับนะคะเมื่อวานนี้เรา take profit ตัว Com7 ออกไปนะคะ ตั้งแต่บ่ายเมื่อวานนะคะตามจุดทำกำไรที่เราให้ไว้นะคะในตารางแล้วก็ ยังคงถือสถานะตัวศุภาลัยส่วนวันนี้รอตั้งซื้อตัว BCH นะคะถ้ามีการย่อตัวลงมานะคะ 12.30 บาทเราทำกำไรที่ 13.20 บาทนะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance นะคะ AJD 1 ตัวนะคะส่วนตัวที่มีโอกาสติดนะคะ Com7 EKH นะคะ EIC แล้วก็ USA นะคะ ในส่วนของหุ้นติดชาร์ตนะคะ อาซีฟาร์มเมื่อวานที่ตั้งซื้อปรากฏว่าเข้าซื้อไม่ได้นะคะราคาที่เรากำหนดไว้ก็ไม่ match นะคะในส่วนของวันนี้เนี่ยให้ตั้ง short ตัว LPN นะคะสอดคล้องกับหน้าแรกเลยนะคะในแง่ของน้ำหนักการลงทุนให้2ดาวนะคะรอเข้า short ที่ 11.30 บาทนะคะรอทำกำไร 10.50 บาท ตัดขาดทุนที่ 11.60 บาทนะคะมองในเรื่องของพื้นฐานเองเนี่ยยอดจอง9เดือนแรกเนี่ยยังไม่ถึง 50% ของเป้าเลยนะคะเป้าอยู่ที่ 15,500 ล้านบาทนะคะล่าสุดเลื่อนการเปิดโครงการใหม่ไปปีหน้าอีกนะคะยอดจองก็ถดถอยลง backlog รอปีหน้าเหลือแค่ 2.3 พันล้านบาทนะคะรายได้และกำไรปีหน้าน่าจะลดลงนะคะ PE ล่าสุดอยู่ที่ 8 เท่านะคะดูยังแพงเทียบเท่ากับหุ้นอื่นๆในกลุ่มที่มี growth ที่ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นขึ้นมาตรงนี้ short ดีกว่านะคะสำหรับ LPN ค่ะ จบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ